ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน 350,000 บาท กับแคมเปญเงินฝากประจำพิเศษ 8 เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2% ต่อปีนะครับ รับดอกเบี้ยทุกเดือนจากธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
เงื่อนไขเงินฝากประจำพิเศษ 8 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2% นะครับ 1. เป็นบัญชีเงินฝากประจำประเภทสมุดคู่ฝาก 2. เฉพาะลูกค้าบุคคลธรรมดาเท่านั้น 3. นะครับจำนวนเปิดบัญชีขั้นต่ำนะครับครั้งแรก 100,000 บาทสำหรับการฝากครั้งต่อไปนะครับไม่น้อยกว่า 100,000 บาทต่อรายการและยอดเงินฝากในบัญชีสูงสุดไม่เกิน300ล้านบาท กรณีถอนก่อนครบกำหนดจะต้องถอนเต็มจำนวนของยอดเงินฝากแต่ละรายการโดยมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้คือ ระยะเวลาการฝากไม่ถึง3เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ย ระยะเวลาการฝากตั้งแต่3เดือนขึ้นไปนับจากวันที่ฝากแต่ไม่ถึงวันที่ครบกำหนดนะครับ8เดือนธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์ทั่วไปณวันฝาก ธนาคารจ่ายดอกเบี้ยรายเดือนนะครับทั้งนี้ลูกค้าจะต้องมีบัญชีออมทรัพย์หรือบัญชีกระแสรายวันของธนาคารเพื่อรับโอนดอกเบี้ยที่เกิดขึ้น เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะทำการฝากต่อโดยอัตโนมัติให้ในระยะเวลาการฝาก6เดือน โดยได้รับดอกเบี้ยในอัตราปกติที่ธนาคารประกาศณขณะนั้น ในกรณีมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขผลิตภัณฑ์หรือการให้บริการที่มีผลกระทบต่อการใช้บริการของลูกค้าธนาคารจะมีการสื่อสารหรือแจ้ง ให้ทราบนะครับล่วงหน้าไม่น้อยกว่า30วันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับสามารถที่จะไปเปิดบัญชีได้ที่ธนาคารเกียรตินาคินภัทรทุกสาขาเลยทีเดียวนะครับ
คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากนะครับเงินต้น 350,000 บาท ดอกเบี้ย 2% จำนวนวัน 243 วัน ดอกเบี้ยที่ได้รับ 4,660 บาท 27 สตางค์รับอัตราดอกเบี้ย ไปเลย ดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย 15% 4,660 บาท 27 สตางค์หัก 15% หัก 699 บาท 4 สตางค์เหลือนะครับ 3,961 บาท 23 สตางค์นะครับรับไปเลยนะครับ สรุปนะเงินต้นนะครับ 350,000 บาท บวกดอกเบี้ย 3,961 บาท 23 สตางค์เป็น 353,961 บาท 23 สตางค์นะครับ
ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับจะมากันในทุกๆวันจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆมาพูดคุยกันนะครับเพราะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะตัวแคมเปญนี้นะครับจากธนาคารเกียรตินาคินภัทรใครสนใจสามารถไปติดต่อได้ที่ธนาคารเกียรตินาคินภัทรทุกสาขาได้เลยนะครับ
ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR Code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ